สวัสดีครับ อยู่กับผม GSGAMER นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Carnival Gun and Zone นะครับ กับคุณอูเกมเมอร์เหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหมครับ
โอเค สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมรายการโอเกมเมอร์ทีวี channel
ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
แล้วทำไงต่อวะ
เดี๋ยวครับเขายังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Confused Carnival นะครับ คุณครับ มันจะมี มันจะมีอาวุธให้เลือกครับ เลือกมีดกับอาวุธอาวุธหลักครับ แล้วมันจะมีให้โดดอยู่ เอาแล้วคุณหายไปไหน
ผมไปแล้ว
ไปไหนอะ
ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ได้ ผม ผมรู้แล้วคุณอยู่ไหน ผมจะเอาขวานไปตีคุณ อุ้ย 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 คืออะไรโอ้โห Star Wars เชียวนะ
เห็นได้ไงอ่ะ
นี่ นี่ นี่เนี่ย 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 อุ้ย นี่เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ
เอาเอา
เอาเหรอ โอ้โห โดนตี โดนตี อื้อหือคุณตาย คุณตายแน่นอน คุณตายแน่นอน ผมบอกแล้วคุณตาย
อะไรอ่ะ
โอ้ย ผมเจอ ผมเจอบาซูก้า คุณเสร็จผมแน่
เดี๋ยวตายตายตายแน่
ผมเจอบาซูก้านะ อู้มา มา โดนนี่เบื่อ
บอกแล้วไม่เชื่อคนหล่ออย่างเงี้ย
ผมได้คะแนน โอ้โห สองคะแนนนะ อย่าให้ผมใช้ sniper นะ คุณโดนแน่
คุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ไหนสักแห่งนี่แหละ เพราะผมยิงคุณละ
อ้าว
ชิบหายไปเลย ชิบหาย <laughs> เขาตาย
อ้าวอ้าวเอาใหม่เปล่า
ผมได้สี่คะแนนแล้วนะ คุณหนึ่งคะแนนอยู่เลย
แล้วสินายอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ ผมไม่บอก ผมอยู่ในฐาน
ตายตาย
ยังไงผมก็ไม่บอกคุณ ตอนนี้ผมอยู่ฐานบนสุด โอ้ย ตก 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 เกือบตก เกือบตก แล้วผมกำลังจะไปฆ่าคุณตอนนี้
คุณไม่เห็นผม
นั่นเนี่ยเจอคุณละ เจอคุณละ อู้ ไม่ หลบได้ หลบได้แน่นอน หลบได้ อ้า
อะไรวะเอาใหม่
อ่า จบแล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมกด Subscribe Like Share ด้วยนะครับ อย่าลืมอูเกมเมอร์ด้วยนะครับ